เมื่อ 10 ปีก่อน จีนกับยุโรปเริ่มหันมาใช้รถไฟฟ้า วันนี้รถพวกนั้นเริ่มเสื่อมแล้ว โดยเฉพาะแบตเตอรี่ที่เคยเป็นหัวใจของรถ ตอนนี้ในจีน รถ EV มือสองเริ่มขายไม่ออก เพราะไม่มีใครกล้าเสี่ยงซื้อแบตที่ใกล้ตาย บางคันต้องจอดทิ้งไว้เป็นซากกลางลาน แล้วในไทยล่ะ เรากำลังต้อนรับ EV กันทั้งประเทศ แล้วอีก 8 ปีข้างหน้า ใครจะเป็นคนดูแลซากเหล่านั้น ไม่มีนโยบายกำกับการซ่อมแบต ไม่มีระบบซื้อขายแบตเก่า ไม่มีอู่ที่รับซ่อมจริงจัง แล้วสุดท้าย ใครจะเป็นคนรับผิดชอบ รถ EV ไม่ใช่แค่เรื่องของวันนี้ แต่มันคืออนาคตที่เราต้องอยู่กับมันไปอีกหลายสิบปี ถ้าประเทศเรายังไม่มีคำตอบเรื่องรถไฟฟ้าเก่า เราอาจกำลังพาตัวเองเข้าสู่ขยะก้อนใหม่ ที่ไม่มีใครรับ ถ้าคลิปนี้พาคุณคิดได้ไกลกว่าแค่ราคาถูก ฝากกดติดตามไว้นะคะ เพราะคลิปต่อๆไปจะไม่ใช่แค่เรื่องรถ แต่มันคือเรื่องของอนาคตทุกคนในประเทศนี้